โอเคครับสวัสดีสวัสดีครับมามามาพบกันแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมีน อ่ะ เบาไปหน่อยไหมผมพูดเบาไปหน่อยไหมเพราะฉะนั้นจะพูดให้ดังๆนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่การดูดวง รายเดือนนะครับมาแล้วการดูดวงรายเดือนเมื่อเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผมเบี้ยวนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับผมเบี้ยวนะครับเพราะว่า ไม่ทันจริงๆนะครับหลายอย่างทำหลายอย่างจนรู้สึกว่า ไม่มีเวลาที่จะมาทำนะครับกราบขออภัยจริงๆที่ผิดคำพูดนะครับคือแต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับมาเพราะฉะนั้นขอบคุณมาก ที่ยังติดตามนะครับจนตอนนี้เข้าเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ สำหรับชาวราศีมีน ดวงรายเดือนเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีมีน จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากจริงๆที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากคือผมก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีคนมาติดตามแต่ว่า ขอบคุณจริงๆที่ยังติดตามชมกันอยู่นะครับคือ อยากให้ดูโดยการใช้วิจารณญาณนะครับดูสนุกสนุกไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องหวังผลว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นนะครับผมดูผมไม่อยากให้ใครงมงายนะครับอยากให้ดูด้วยความผ่อนคลายมากกว่านะครับ ชาวราศีมีนนะครับผู้ที่เกิดเดือนมีนาคม การงานการเงินความรักในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะครับเอาการงานนะครับ การงานก่อนคือการงานของคุณเนี่ย ถ้าหวังจะปรับเปลี่ยน หวังจะโยกย้ายหรือหวังต้องการอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานอยากจะให้มัน work หรือมันโอเคตามที่เราคิด เดือนนี้ยังไม่ได้นะครับเดือนนี้ยังไม่มีวี่แววที่จะขยับไปข้างหน้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ได้ไปไหนนะมันก็ยังทรงตัวเออใช้คำว่าทรงตัวดีกว่าคือการงานเดือนนี้ของชาวราศีมีนน่ะ มันทรงตัวทรงทรงบางทีบางบางคนนะก็อาจจะเหมือนว่าสุดๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ล้มนะก็ยังประคองตัวกลับมาได้คือมันยังทรงอ่ะมันทรงไปทรงมามันเอ็นไปเอ็นมา แต่ว่าตั้งก็ไม่ตั้งจะว่านอนก็ไม่นอนจะว่าเอนก็ไม่เอนนะครับคือ มันเดือนนี้คือยังจับต้นชนปลายไม่ค่อยได้หรือว่ายังหวังอะไรเกี่ยวกับการงานไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักคืองานนะมันก็ยังเป็นไปตามปกติแหละแต่ว่า ถ้าหวังความก้าวหน้าหรือหวังความคืบหน้าหรือหวังความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวเป็นตนในเดือนนี้ยัง ไม่ค่อยได้ตามเป้าเท่าที่ควรหรือว่าความสำเร็จมีมาก็จริงอยู่แต่เรายังคิดว่าเอ้ย ความจริงแล้วที่เราหวังอ่ะมันน่าจะมากกว่านี้นะและมองและพอมองในความเป็นจริงอ่ะก็คือว่าเราก็ไม่ได้หวังสูงอะไรนี่หว่าเพราะว่าผลสำเร็จของการงานที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เราคาดหวังเกี่ยวกับการงานน่ะ มันต้องสำเร็จถ้ามันสำเร็จมันต้องสำเร็จในระดับนี้มันถือว่ามันจะไม่ขาดทุนเออถือว่าได้กำไรถือว่าไม่ขาดทุนแต่ว่าเดือนเนี้ยพอเราหวังปุ๊บ ห การงานของเราเนี่ยมัน การงานหรือธุรกิจของเราก็ตามแต่มันก็จะ คือมันเหมือนมันมันเหมือนมันเหมือนมันผ่านก็จริงอยู่มันเหมือนมันตรงตามที่เราต้องการก็จริงอยู่ได้ตามที่เราต้องการแต่เรารู้สึกว่าความจริงแล้วอะ ที่เราคิดไว้อะ เราก็เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเลิศเลอ perfect อะไรหรอกแต่ว่ามันความจริงมันน่าจะได้มากกว่านี้หรือความสำเร็จมันน่าจะเปรี้ยงกว่านี้หรือว่า ไอ้สิ่งที่เราหวังอะที่เราหวังจะได้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องการค้าหรือธุรกิจอะไรก็ตามแต่หรือตกลงอะไรกับอีกฝ่ายไว้หรือว่ามีข้อตกลงทางด้านการงานหรือธุรกิจอะไรต่างๆไว้หรือว่าตั้งใจให้งานมันเป็นแบบนี้แต่มันมันได้ก็จริงแต่ว่ามัน มันเหมือนว่ามัน มันได้แล้วมันไม่พอใจคุณนะคือผมไม่ได้ว่าคุณเรื่องมากนะคือผมไม่ได้ว่าคุณว่าได้คืบแล้วเอาศอกนะมันไม่ใช่แต่เพราะว่าไพ่มันฟ้องว่าได้ก็จริงแต่ว่า ไม่สมดังใจอ่ะคือมันจะเป็นมันจะเป็นยังไงอะหมายความว่าหมายความว่า คืออะสมมติยกตัวอย่างว่าเราต้องการตำแหน่งงานเนี่ยเราต้องการเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้หรือต้องการไปทำไปทำแผนกนี้นะคือผมต้องการตรงเนี้ยผมต้องการงานตรงเนี้ยเพราะว่าผมอยู่ที่เก่าแล้วผมไม่มีความสุข อะไรประมาณนั้นผมอยากไปอยู่ที่ใหม่อ่ะเขาย้ายคุณไปที่ใหม่จริงๆให้สมกับความพยายามที่คุณเซียนอยากจะไปเหลือเกินเนี่ยเออเขาก็ให้คุณไปจริงๆแต่ว่าที่ใหม่ที่คุณไปอยู่เนี่ยกลับไม่ไม่เหมือนที่คุณคิดเออกลับไม่เหมือนที่คุณคิดพอคุณไปทำปุ๊บเอ๊ะไอ้ห่าเราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็ไม่ใช่นี่ว่าเออแต่ก็ยังดีว่าได้มาทำตรงนี้แล้วออกมาจากตรงนู้นออกมาจากสิ่งแวดล้อมเก่าๆได้มาอยู่ตรงนี้แม้ว่ามันจะไม่ดีอย่างที่เราตั้งใจทีแรกก็ตามแต่ แต่ก็ยังดีเออนี่ไงนี่คือตัวอย่างที่พูดให้เห็นภาพว่าแม้จะสำเร็จแต่มันเหมือนว่า มันไม่มันไม่มันต่างจากที่เราคิดอะเออคือมัน พูดง่ายๆคือการงานมันยังไม่สมสมดุลไม่สมบูรณ์ตามที่เราหวังเท่าไหร่นักแต่ก็ยังดีนะครับที่ยังมีงานให้ทำยังดีที่ ยังได้ทำงาน บางคนเนี่ยเรียกร้องหางานแต่ไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน ไม่มีเงินค่านมลูกไม่มีเงินจ่ายค่าห้องไม่มีเงินซื้อข้าวไม่มีเงิน อะไรหลายๆอย่างต้องไปลักเล็กขโมยน้อย เพราะว่าไม่มีงาน นี่ไงส่วนคนที่มีงานก็กระสันอยากจะหางานที่อื่นเบื่องานไม่อยากจะทำงานอยากจะออกอยากจะนู่นอยากจะนี่เออมันแปลกไหมล่ะคนไม่มีงานเขาหางานจะตายหาแต่คนมีงานนี่ไม่รู้เป็นไรไม่อยากจะทำงานเบื่อเบื่อสิ่งแวดล้อมเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะออกอยากจะหางานใหม่ ลองมองคนที่ลำบากกว่าเรานะแล้วเราจะเข้าใจนะครับว่า ความลำบากมันเป็นยังไงนะครับและ เราจะเข้าใจว่าทำไม คนก็ถึงต้องการงานนักในขณะที่คุณเกลียดงานเบื่องานนะครับเออ โอเคครับเรื่องงานผ่านเรื่อง ต่อไปเป็นเรื่องเงินนะครับคือคลิปนับจากนี้ผมจะไปไวๆแล้วนะครับถ้าผมพูดเยอะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นซ้ำซากซ้ำแซะนะครับ คือเราจะไม่แยกประเด็นแล้วเราจะพูดยาวไปเลยนะครับ การเงิน นี่ไงเงินเออแต่ก็เงินเงินของคุณนะก็แทบจะไม่ต่างกับงานเท่าไหร่นะครับคือมันขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ามันก็ยังดีนะคือไพ่ของการเงินเนี่ยมันยังยังดีกว่าไพ่ของการงานเพราะว่าการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้และคุณจะเสียเท่าเท่ากันแต่ว่าโอกาสจะได้เนี่ยมีมากกว่าคือมันเหมือนว่าการเงินสถานภาพการเงินของคุณในเดือนสิงหาคมเนี่ยสำหรับชาวราศีมีนนะมันไม่นิ่งมันไม่นิ่งมันโคลงเคงเช่นกันแต่ว่ามันเป็นการโคลงเคงที่เรายังมองเห็นอยู่ว่ามีโอกาสที่จะได้หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินหรือว่าติดต่อธุรกิจอะไรแล้วทำเรื่องกู้เรื่องเงินเกี่ยวกับข้องกับการเงินหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับเงินทองเนี่ยมันมีโอกาสทั้งได้และเสียเท่าๆกันแต่ว่ามีโอกาสได้มากกว่าหรือว่าถ้าเวลาได้มาเนี่ยมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันทำให้เราพอใจหรือว่าเราค่อนข้างเดือนเนี้ยเดือนนี้ค่อนข้างชักหน้าไม่ถึงหลังก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบชักหน้าไม่ถึงหลังแบบหาไม่ได้อะไรไม่ได้เลยนะแต่ว่ามันมันหาได้คือมันหามาทันมันหามาได้แล้วก็ถ้าติดขัดเรื่องการเงินก็จะมีเงิน มาช่วยหรือว่ามีการผัดผ่อนหรือว่ามีการที่ว่าเราผัดผ่อนหนี้ได้หรือว่าเรา เราเอาตัวรอดได้คือรวมๆแล้วคือการเงินคือมันยังไม่นิ่งเช่นกันแต่ว่ามันเอาตัวรอดได้นะครับบางรายนี่อาจจะมีโชคด้วยนะอาจจะมีโชคอาจจะมีลาภลอยในเดือนนี้หรือบางรายเนี่ย บทจะมีเงินเข้ามาในเดือนนี้ก็มีเยอะซะมากเลยละแต่ว่าบทจะหมดกระเป๋าหรือบทจะมีรายจ่ายต้องใช้ก็ควักจนหมดเช่นกันแต่ว่ามันจะไม่ขาดกระเป๋าไงเออใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าเดือนนี้ชาวราศีมีนเงินจะไม่ค่อยขาดกระเป๋านะครับขาดไปก็ได้เข้ามาอีกขาดไปก็ได้เข้ามาอีกแล้วจะบ่นว่า โอ้โหใช้เงินไม่เหลือเงินเก็บเลยก็ไม่รู้นะมันแล้วแต่คุณนะครับ <laughs> คือคือถ้ามันขาดมันก็มีมาแต่เวลาตอนมีมาคุณก็ไม่เก็บคุณก็ต้องเอาไปแบ่งใช้คือผมเข้าใจนะว่าหลายคนมีความจำเป็นในการใช้เงินแตกต่างกันนะครับแต่ว่าเดือนนี้การเงินมันก็ค่อนข้างขึ้นขึ้นค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงแต่มันยังดีกว่าการงานนะครับเดือนนี้ภาวะการเงินค่อนข้างจะ เออมันยังพอเอาตัวรอดไปได้นะครับอืม ความรักล่ะ ความรักนี่เป็นอะไรที่ออปซิเวเท่มากนะครับเพราะว่าเดือนนี้ สำหรับคนที่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วชาวราศีมีนคนไหนที่มีแฟนอยู่แล้ว เตือนให้ ระวังความเจ้าชู้ของเราเองนะครับหรือว่าเดือนสิงหาคมเราจะเสน่ห์แรงจนมีหลายๆคนมาชอบหลายๆคนมาจีบและทำให้เราตัดสินใจลำบากว่าจะเลือกใครไม่รู้ว่าจะเลือกใครหรือว่าบางทีเลือกไปแล้วแต่อีกคนนึงก็ยังตามอยู่เลือกไปแล้วก็ยังเสียดายอีกคนนึงอยู่ก็ยังแอบคุยกับอีกคนนึงอยู่คือมันจะเป็นแนวๆนี้คือว่าคือแม้ว่ามันจะฟังดูไม่ดีนะแต่ว่าไพ่มันดีไพ่มันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นไพ่มันไม่ได้หมายถึงเรื่องเชิงชู้สาวแต่มันมาแต่มันหมายถึงว่าเรายังลังเลเออเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยชาวราศีมีนจะสองจิตสองใจถ้าใคร จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ก็ยังลังเลกับเรื่องเก่าๆหรือว่าถ้าใครมีคนเก่า ก็จะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาให้เราเกิดความลังเลว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตดีคือมันมีตัวอย่างเปรียบเทียบหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราคิดเขวไปไงว่าจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาดีหรือว่า จะถอยหลังดีคือมันสองจิตสองใจแต่ว่าคือรวมๆแล้วไพ่ใบนี้มันไม่ไม่มันไม่ใช่ไพ่เสียมันไม่ใช่ไพ่ที่ บ่งบอกถึงการเลิกลากับใครหรือไม่ได้บ่งบอกถึงการเริ่มต้นกับใคร คือมันยังหมายถึงการที่เรายังลังเลอยู่แต่มันมันไม่ใช่ไพ่เสียนะมันไม่ใช่ไพ่เลวร้ายไม่ใช่ไพ่แย่ แต่ถ้าสมมุติว่าเดือนนี้ใครยัง ไม่มีแฟนหรืออยากจะจีบใครสักคนลองดูได้นะครับลองดูได้เพราะไพ่ใบนี้ผมบอกเลยว่ามัน มันเกื้อหนุนสำหรับคนโสดมากกว่าคนมีคู่นะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นขึ้นในตำแหน่งคนมีคู่อะขึ้นกับคนมีคู่อะมันจะหมายถึงการลังเลสองจิตสองใจนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นกับคนโสด มันจะหมายถึงการลุกหน้าต่อไปเดินหน้าต่อไปนะครับเจอคนที่น่าสนใจลุยได้เลยนะครับเดือนนี้ความรักค่อนข้าง ดีนะถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องการงานหรือด้านการเงินเนี่ยถือว่าความรักในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็บางคนอาจจะเนื้อหอมจนมีตัวเลือกเยอะหรือบางคนก็ไม่รู้จะเลือกใครหรือบางคนไม่มีใครมาให้เลือกแต่ว่าเริ่มมีคนเข้ามาเตะตา ถูกตาต้องใจจนทำให้เราอยากสานต่อนะครับอืม ขอบคุณมากนะครับเออลืมพูดถึงเรื่องราวของมือที่สาม บอกไว้ก่อนนะครับว่า คือหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะพูดนะเรื่องราวของมือที่สามนะเพราะว่ามัน อยากถ้าให้มาถ้าสนใจอยากจะดูดวงก็ให้มาดูดวงส่วนตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่าเรื่องมือที่สามผมไม่ค่อยอยากจะพูดถ้าพูดมันจะกลายเป็นสนับสนุนประเด็นของมือที่สามไปนะครับแต่ว่าอ่ะพูดซะหน่อยก็ดีนะครับคือว่า ถ้าเดือนนี้มีปัญหามือที่สามหรือว่าคุณมีปัญหามือที่สามอยู่แล้ว แล้วคุณเกิดราศีมีนเนี่ย ผมคิดว่าเดือนนี้คุณ เอาตัวรอดได้คือเอาตัวรอดคือยังไงคือเลือกในสิ่งที่ตัวเองพอใจได้หรือว่า อีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณพอใจทำให้คุณมีความสุขแต่ว่าลึกๆแล้วคุณก็ยังลังเลอาจจะไม่ใช่ลึกๆหรอกอาจจะไม่ใช่ลึกๆหรอกอาจจะเป็นความจริงก็ได้ที่คุณยัง แม้ว่าจะอยู่ในสถานสถานการณ์แบบนี้คุณก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปคือคุณแบบเหมือนว่า ถ้ามีปัญหามือที่สามนะคุณก็ยังไปวันๆอยู่นะเอาตัวรอดไปวันๆอยู่นะครับคือยังไม่แน่ใจว่าจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาหรือจะเลือกใครกันแน่ก็ยังเอาตัวรอดประคับประคองไปแต่มันก็ยังทำให้คุณมีความสุขได้ในเดือนนี้ แม้ว่าความสุขนั้นจะเป็นความสุขปลอมๆ นะครับผมบอกเลยว่ามันมันเป็นความสุขปลอมๆแต่ว่า เนื่องจากว่าคุณก็ไม่รู้จะเอาไม่รู้จะเลือกใครอยู่แล้วนะครับก็เลยต้องทู่ซี้ต่อไปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ สำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ข้างล่างนะจ๊ะขอบคุณมากจริงๆสำหรับการติดตามนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับดูสิสังเกตดิหน้าหมอดูโทรมลงทุกวันทุกวันเห็นไหม จะแย่แล้วเนี่ยโทรมลงทุกวันทุกวันนะครับไม่รู้จะทำไปได้นานขนาดไหนนะครับแต่ก็จะทำเท่าที่ ยังไม่เบื่อนะถ้าเบื่อเมื่อไหร่จะเลิกเดี๋ยวบอกเองนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ